สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน อี พี ที่ ห้าสิบหก สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ผมบอกซ้ำไปห้าสิบสี่ สองคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิวนะครับ พิณโป่งไฟฟ้าไม้ประดู่แดงสามสาย เป็นทรงหยดน้ำนะครับ ทรงหยดน้ำหัวโค้งปลายแหลมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีหัวนาคนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ตามใจลูกค้า งานจบออกมาสวยงามเลยนะครับ สวยงาม แข็งแรงนะครับ ลายใหม่สวยงามเลยนะครับ ด้านข้าง ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับ ผมจะให้เบิ่งไกลๆเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับรีวิวในห้องนะครับ เพราะว่าข้างนอกลมแห้งนะครับ ลมแรงมากนะครับ ด้านนอก ครบถ้วนนะครับทุกมุมมองแล้วนะครับ สำหรับสเปคนะครับ แป้น fingerboard ไม้พยุงนะครับยองไม้พยุงนะครับ เหล็กขันคอปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับ ปรับ ในตอนที่มีปัญหานะครับ ถ้าไม่มีปัญหานะครับ บ่มีปัญหาเล่นเขามือดีแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ กับเหล็กขันคอนะครับ ถ้าอยากปรับ action ให้มันต่ำลงก็สามารถปรับได้อีกนะครับ แต่ว่าผมปรับต่ำสุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไป จังหวัดอยุธยานะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ รู้สึกว่าลูกค้าทั้งอยุธยา หลายพอสมควรนะครับ น่าจะอยู่ เกือบยี่สิบคนนะครับ ที่สั่งพิณกับผมนะครับ อยู่แถบอยุธยานะครับ เป็นงาน คุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ body ก็พอดีนะครับบ่หน่อยบ่ใหญ่นะครับ บ่หน่อยบ่ใหญ่ก็ หน้ากว้างอยู่เก้านิ้วครึ่งนะครับ กว้างนี้กว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ที่นี่นะครับผมจะให้ฟังเสียงในรูปแบบ โป่งธรรมดาก่อนนะครับมาฟังกันเลยครับ ผ่านไปนะครับในรูปแบบโป่งธรรมดานะครับ ที่นี่นะครับผมจะฟังต่อเนื่องด้วยภาคไฟฟ้านะครับ ปล่อยสัญญาณมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาฟังในรูปแบบภาคไฟฟ้าเลยนะครับ นะครับกับผ่านไปนะครับทั้งสองระบบนะครับในรูปแบบ โป่งธรรมดากับภาคไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งสเปครอบสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่อยากจะสั่งทำนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับไม่มีหัวนาคนะครับ เป็นหัวโค้งปลายแหลมนะครับ หัวโค้งปลายแหลมนะครับไม่มีหัวหน้าราคามันก็จะลดลงห้าร้อยนะครับ ถ้าใส่หัวหน้าเข้าไปก็ราคาก็จะเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับ กับประหยัดต้นทุนไปนะครับสำหรับท่านที่ว่า มักแบบยุ่งยากนะครับเล่นง่ายนะครับไม่เกะกะเวียงไปกับว่าเกะกะหัวหน้านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เสียงดีนะครับเสียงดีเล่นง่ายนะครับงานคุณภาพนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับเล่นชั่วลูกหลานแน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการสั่งทำนะครับให้ add ไลน์นะครับ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรที่อยู่หัวข้อเรื่องนะครับ add ไลน์ มาพูดคุยมาสอบถามได้นะครับผมก็ส่งรายละเอียดให้ทางไลน์นะครับสำหรับลูกค้าใหม่อยากจะสั่งทำนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับได้สเปค ดีแน่นอนนะครับเพราะว่าผมคัดใหม่ให้นะครับ คัดใหม่ให้นะครับตำหนิน้อยที่สุดนะครับมีตำหนิให้น้อยที่สุด นะครับ ถ้าผมเฮ็ดออกมาแล้วนะครับตัดออกไม้ไม้ออกมามีตำหนินะครับผมก็ ผมก็จะหาใหม่ชิ้นใหม่ให้นะครับที่มันบ่น่าเกลียดเฮ็ดแล้วออกมาสวยงามทุกโตนะครับ เพื่อลูกค้าพึงพอใจนะครับผมก็พยายาม เก็บรายละเอียดทุกสัดส่วนทุกมุมมองนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านพึงพอใจนะครับได้รับ แล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่ไว้วางใจนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับกดติดตามเพื่อที่จะ บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ